ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันนะคะ ของพระอาจารย์ปริศนานะคะ พระอาจารย์ปริศนานนทิยาลงคลิปไปแล้ว เพิ่นให้เลขล่างอย่างเดียวนะคะล่างอย่างเดียวเป็น67หางเดียวโคโลนะคะ แต่ว่ามือขึ้นว่านนี่นะคะสองมือที่ผ่านมาเพิ่นฝันนะคะ เพิ่นฝันว่ามีคนมาบอกว่าเลขออกแล้วนะคะ เลขออกแล้วออกข้างล่าง เอาใบมาให้เบิ้งนะคะ เอาใบเลี้ยงเบอร์มาให้เบิ้งเลขออกข้างล่างโตเดียวหางเดียวโคโลนะคะ จะเป็นตัวใดออกแล้วนะคะ จะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพระอาจารย์ปริศนา งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2566 นะคะ พระอาจารย์กราบนมัสการค่ะ
เจริญพรจ้ะจะได้น้อ
<laughs> นนทิยาอยากถามพระอาจารย์โค้งสุดท้ายไหมคะโค้งแรกพระอาจารย์ให้มาจะ67ล่างอย่างเดียว โค้งสุดท้ายนี่มีเปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่คะ
บ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยน
บ่ค่ะ
มีแต่เพิ่มเข้ามาตัวหนึ่งเพราะว่าหาเทียฝันมันเข้า
ค่ะ พระอาจารย์ฝันดีบ่คะเว้าให้ FC ฟังนำแน่ค่ะ
อันเมื่อนั้นฝันว่าเลขออกนะ
อืม
ฝันว่าเลขออกแล้วพะนะเพราะว่าออกเขาก็เลยเปิดให้เบิ่งนี่ออกตัวนี้เห็นบ่พะนะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวไหนว่าสั่นเขาว่า16พะนะ
ออกเลขออก 16
มันคือว่า ฝันว่าเลขออก16โอ้ยมันคือออก16ก็คือซื้อ67พุ่น
อืม
เขาว่าออก16นี่เราเห็นบ่กันเพราะว่าเขาเปิดอันใบเลี้ยงเบอร์ออกมาให้เบิ่ง
ค่ะ
อันเลข16พะนะบานี้ก็เลยหงเมียขึ้นห้วยนี่มันฝันสิเข้าคือเลขเข้าเนาะสนอกไอ้ถ้าเข้าคันแม่นเลขเข้าก็อาจสิฝันตัวก็ได้หรือว่าสิฝันเป็นจริงก็ได้บอกว่าสิ
พระอาจารย์
ก็เลย
ในฝันว่าเลขออก16นี่ เพิ่นบอกว่าออกบนหรือออกล่างค่ะ
เอาเพิ่นซี้ใส่เลขล่างเด้เพิ่นบ่ได้ซี้ใส่เลขบน
อ๋อล่าง ค่ะ
เพิ่นซี้ใส่เลขล่างนี่เห็นบ่พะนะ
ค่ะ
เลขออกแล้วพะนะออกตัวใดว่าซั่นดอกเขาซี้ใส่16ข้างล่างพะนะ
อืม
เอาเขาเปิดเรียงเบอร์ให้เบิ่ง
ค่ะ
อันก็เลยตื่นขึ้นมาก็เลยว่ามันสิออก16มันสิออก67ดอก
ค่ะ
ก็เลยสั่งลอตเตอรี่เขาไว้เขาว่าได้แล้วพะนะ
ได้จัก
สั่งเขาไว้10ใบบ่
อ๋อ สร้างไว้10ใบแม่นบ่ค่ะ
เขาว่ามื้ออื่นเขาสิเอามาส่ง
ก็บ่แน่เด้อค่ะพระอาจารย์เพราะว่าเลข17มันดังมันอาจจะออก16ก็ได้ ออก
อัน มัน ตามสูตรนั่นมันบ่ออก ขี้
ค่ะ
มันออกคู่ขี้
ค่ะ
แต่ว่าคันเป็น1661นี่มันออก คู่ขี้นี่มันเป็นคู่ขี้ก็เลยวิตกอยู่คือกันก็เลยสั่งลอตเตอรี่เข้าไว้
ค่ะ อืม
แต่ว่าคันมันออกขี้ๆนี่ มันเป็นไปบ่ได้ เพราะว่า
ค่ะ
วางหันมันออกขี้ๆเนี่ย
ค่ะ
ออก91แม่นบ่มันออก 91เป็นเลขขี้ๆงวดนี้มันต้องเป็นคู่ขี้
แม่นค่ะเลขคีก ค่ะ
แล้วบัดที่นี่คันหลัก10มันเป็น6หรือมันจิปีนไปอยู่หลักหน่วยคือจังงวดวังหัน มันปีนไปอยู่หลักหน่วยงวดวังหันมันก็16ตัวเดียว
มันก็เป็น อื
คือว่า
ม แต่ว่า
คันมันเป็นอยู่หลัก10คือเก่ามันก็เป็น6 7ตัวเดียวคือเก่า
ค่ะ
ก็เลยวิตกกันออกว่า
ลุงเฮงได้โทรมาหรอบอกค่ะพระอาจารย์
อัน ฮะ
ลุงเฮงได้โทรมาเอาโค้งสุดท้ายไป
บ่ทันโทษเด้ล่ะบ่ทันโทษ
ค่ะ
พระอาจารย์ก็กลับมาวางคำนี่ไปร้อยเอ็ดกลับมา
อ๋อ
ไปอัน โรงพยาบาลไปหาหมอ
ค่ะพระอาจารย์บ่สบายบ่ค่ะ
ไปหมอสองหมอก็กลับมาแล้วบ่ายสอง กลับมาก็ฮอด3
ค่ะ
โมงกว่าๆ เกือบ4 โมง
ค่ะ
อัน ข้าเจ้ายังอยู่อันเจ้ายังอยู่เจ้าหนึ่งข้าเจ้าไปหากวนซื้อมา มีแต่สุดหาใบ
อืมพระอาจารย์ฝันว่าเลขออกข้างล่าง16นี่ฝันแต่มื้อใดค่ะ
ฝันมือวานนี่บ่
อืม
ก็เลยอันไล่ไปบอก
เราพระอาจารย์เคยฝันว่าเลขออกแล้วมันออกบ่ค่ะ
เคยออกอยู่ดีล่ะ
อืมเคยออกเคยฝันแบบนี้แล้วมันออกมันบ่ค่ะ
แมน แมน ตั้งเอางวดวังหันกับโอ้ย มันมาเจอเลขกันเนาะโอ
ค่ะแม่น้เพิ่นจ่ายเครื่อง
ยเลขครึ่งขา
1991จ่ายเครื่อง
อันฝันว่าได้จับไก่น้อยก็ยังว่าบ่ให้ลุงเฮงฟังฝันว่าได้จับไก่น้อยเอามาเบิ่ง
อืม ค่ะ
แล้วของเมียเลยก็เลยตี 1991โอ้ยเลขครึ่งขาอีแม่เลยมาสตั
อืม ค่ะ แต่ว่างวดนี้เลข 17 ดังแฮง67ก็ดังแฮง
เบิดทาเลย
แต่ว่า16น่าจะ
มันไป ส้นกับเลขปีใหม่เขาเจ้า
ค่ะแม่น
แม่นเลขปีใหม่
ปีพ.ศ. 67
แม่น
ก็มีส่วนคือกันค่ะพระอาจารย์แต่ว่า 17นนทิยาบ่รู้ว่าเป็นเลขอิหยังดังคักดังแน่เจ้าใดก็บ่อยากรับ
มีส่วน 17เลขอาจารย์น็อตตี้
ลอตเตอรี่บ่มีเลยค่ะบ่มีขายเลย
เลขน็อตตี้
ค่ะค่ะ
17
แต่ว่า67นี่พระอาจารย์ก็คงที่แม่นบ่ค่ะตัวเพิ่มนี่เพิ่มแต่ว่าฝันว่า
1
เลขออกแล้วข้างล่างคือ16
แม่น เขาสี่ใส่16ข้างล่าง
อืม
เขาเปิดเลี่ยงเบอร์ขึ้นมาเขาว่านี่ออกตัวนี้16ข้างล่างเขาว่า
อื ม
ก็เลยเพิ่มไปแต่ตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
ตัวหมู่นั้นก็คงยังอยู่ตัวเดิม
ค่ะ
ตัวเน้นก็ยังอยู่ตัวเดิม
ค่ะ
เพิ่มไปแต่16ต้นละ อันผู้สิมากลับกันแล้วแต่
ให้เพิ่นกลับพิจารณาเอาเองมันบ่ค่ะพระอาจารย์เลขหางเดียวก็ถ้าเป็นไปได้ก็คือซื้อกลับ
แม่น แต่กันเป็นไปตามสูตร 6น่ะมันอยู่หลักสิบ
ค่ะ
พอมันมาขี่สองเที่ยว สองเที่ยวแล้ว14กับ19บานี้งวดนี้มันต้องเป็น เลขคู่
ค่ะ
นะ คันเป็นคู่หลักหน่วยมันต้องเป็นคี่ คันเป็นคี่มันก็มีเลขเท่านั้น
คิดว่าน่าจะซื้อได้
นอกจากว่ามันสิคืองวดวังหัน
ค่ะ
หลักสิบหนึ่งไปอยู่หลักหน่วยนะ
ค่ะ
เออคันไปอยู่หลักหน่วยมันก็16ตัวเดียว
ค่ะ อ้าวกราบขอบคุณพระอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ก็ขอให้ FC โชคดีแนวทางของพระอาจารย์นะคะ ขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพรจ้ะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์แล้วว่านนทิยากับพระอาจารย์ปริศนานะคะ เพิ่นฝันหน่อยๆนะคะฝันว่าเลขออกแล้วนะคะ เลขออกแล้ว ข้างล่างนะคะ เพิ่นเอาใบเลี่ยงเบอร์มาให้เบิ่งเลขออกข้างล่างคือ16นะคะหางเดียวนะคะ พระอาจารย์บอกว่า6เกตนี่ก็ยังคงทีนะคะโตเพิ่มมากก็คือ16นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาคิดว่าตัวเลขตัวนี้เป็นเลขที่บ่อั้นบ่ดังนะคะ1661นี่น่าจะซื้อได้นะคะ คิดว่าน่าจะ ลักษณะการซื้อน่าจะซื้อกราบน้ำนะคะการบนไว้จักหน้อยนะคะ เพราะว่าเลขกับบ่มีผู้ใดรู้นะคะ ว่ามันจะออกตัวใดออกบนหรือออกล่างบ่มีผู้ใดรู้ล่วงหน้านะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของพระอาจารย์ปริศนานะคะ